สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพังโมเบลนะ สวัสดีแม่ๆ FC สวัสดีทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็นะพาแม่ๆ มาดูอาหารโมเบลนะครับ วันนี้จะเป็นกอไผ่นะครับ แม่ๆ กอไผ่อยู่ข้างวัดเลย โอ้ย อาหารอุดมสมบูรณ์ อาหารอุดมสมบูรณ์มากๆ เลย โมเบลบอกว่าชอบมากๆ เลย นี่แม่ๆ วันนี้พาโมเบลมาผูกข้างวัดนะครับ แม่ๆ ผูกข้างวัด พุ้นนะ โอ้ย กอไผ่อุดมสมบูรณ์นะครับ แม่ๆ โมเบลว่าของโปรดหนู ของโปรดหนู ชอบมากๆ เลย กอไผ่เขาเจ้าบ่นี่ พ่อใหญ่โลน หรือกอไผ่ผู้ใด อ๋อ กอไผ่วัดบ่ เขาเจ้าบ่ได้ใส่ดอก ถ้าเขาเจ้าใส่ เขาเจ้าต้องมาห้อย มีฮอยตัดแล้วแม่ๆ พู้นครับ ที่พักก็จะอยู่ทางนู้นนะครับ ทีมงานกำลังซักผ้าซักแพรกันนะครับ แม่ๆ นู่น เดิน นู่นแม่ๆ เดินกันอยู่นู่นทีมงาน ส่วนไอ้เต้าเบล ไอ้เต้าเบล เต้าอ้วนเดิน เห็นกอไผ่ยังไม่กินนะครับ นี่แม่ๆ สงสัยอิ่มในบ้านมา มาเจอนะ ตาเพิ่นดีดีแม่ๆ เพิ่นมาเห็นอันหยังเกาะ ย่างไปย่างมาเพิ่นมาเห็นอันนี้แม่ๆ ต้นกล้วยต้นหนึ่งนะครับแม่ๆ เขาเจ้ามาถิ่มไว้ ตาเพิ่นดีดีเด้นี่ เอาขอเสียงสวยๆ เลยเร็ว ขอเสียงสวยๆ สวัสดีจ้าสวยๆ เร็ว เอาเสียงสวยๆ สวยๆ <laughs> เอาเสียงสวยๆ ก่อน เสียงสวยๆ เสียง เอาเสียงสวยๆ สวัสดีแม่ๆ เร็วๆ ขอเสียงสวยๆ หน่อยเร็ว เสียง โอ้ย คาหย่ำอยู่แม่ๆ คาหย่ำ เอาเสียงสวยๆ เร็ว ผู้ใดไปกินกอไผ่ผู้น่ะไป ย่างมาหยังนี่ โมเบล วันนี้อาหารอุดมสมบูรณ์อีกวันแล้วนะครับแม่ๆ เมื่อคืนก็กินกอเพ็ก วันนี้ก็มาทานอาหารธรรมชาตินะครับ อาหารธรรมชาติ กอไผ่ โอ้ย แซ่บหลายพุ้นนะแม่ๆ ยังคิดฮอด คิดฮอดเล็มอยู่เลยพุ้น พุ้นนะ <laughs> มือหนึ่งคาบ มือหนึ่งจับ พุ้นนะ โอ้ย สาวอ้วน สาวอ้วน ทั้งอยากกินทั้งจะหลับแล้วนี่แม่ๆ <laughs> ทั้งจะหลับแล้ว โมว่าอิ่มมากๆ แล้วแม่ๆ ตากแดด ตากแดด สาวอ้วนตากแดด เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้อะไรนี้ก็จะขออนุญาตแม่ๆ นะครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ